สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 21 มีนาคม 2565 กับการอัปเดตประเด็นสำคัญสำหรับภาคการเงินการลงทุนผ่านทาง AWAM Morning Brief ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ประเด็นแรกสำหรับการอัปเดตในวันศุกร์ที่ผ่านมาก็คือภาวะตลาดหุ้นจะเห็นได้ว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นสัปดาห์ที่ตลาดหุ้นมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างร้อนแรง แล้วก็สร้างผลตอบแทนสูงสุดตั้งแต่พฤศจิกายน 2020 นะคะ โดย S&P 500 เนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ 6.2% ดาวโจนส์บวกประมาณ 5.5% และ NASDAQ ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างร้อนแรงนะคะ 8.2% ปัจจัยที่สนับสนุนให้ตลาดมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ น่าจะมาจาก 2 ปัจจัยก็คือวิกฤตยูเครนเนี่ยมีแนวโน้มผ่อนคลายมากขึ้นจากการเจรจาของสีจิ้นผิงกับไบเดนนะคะรวมถึงการเจรจาระหว่างรัฐบาลของรัสเซียและยูเครนและอีกปัจจัยนึงก็คือตลาดรับรู้ไปแล้วก็คือการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะ การเจรจาระหว่างสีจิ้นผิงและไบเดนเนี่ยตามที่ได้รายงานก่อนหน้าคือตลาดให้น้ำหนักในเชิงบวกซึ่งต้องบอกว่าถ้อยแถลงของสีจิ้นผิงเนี่ยบ่งชี้ถึงการไม่เข้าร่วมให้เกิดสงครามรวมถึงหวังว่าวิกฤตยูเครนจะยุติลงในไม่ช้านะคะนอกจากนี้เนี่ยได้ย้ำกับนาโต้ว่าสหรัฐอาจจะต้องมามุมมองในเรื่องมามองในมุมมองของการปกป้องประเทศนะคะซึ่งก็ควรจะต้องยกเลิกการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจกับรัสเซียนั่นเองนะคะสำหรับ เรื่องของการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐนะคะอาจจะมีการ ที่นักลงทุนหลายๆท่านนะคะอาจจะกังวลว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยกับปรับขึ้นกำแพงภาษีกับจีนหรือเปล่านะคะเพื่อสกัดกั้นจีนนะคะต้องบอกว่าอันนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างยากเหมือนกันถ้าสหรัฐจะเดินเกมนี้นะคะเนื่องจากว่าถ้าสหรัฐเนี่ยมีการปรับขึ้นภาษีกำแพงภาษีกับจีนอีกนะคะจะทำให้ตัวอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมีการเร่งตัวขึ้นมาแล้วก็ไบเดนเนี่ยไม่ชอบเรื่องของเงินเฟ้อที่มันเร่งตัวมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้คะแนนความนิยมของเขาเนี่ยจาก midterm election เนี่ยถือว่าค่อนข้างน้อยนะคะก็ต้องพยายามที่จะลดอัตราเงินเฟ้อลงนะคะ ประเด็นที่2ค่ะต้องบอกว่าการเจรจาระหว่างรัสเซียและยูเครนเนี่ยแม้ว่าจะยังไม่มีความคืบหน้าแต่ล่าสุดเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของยูเครนเนี่ยก็ประกาศพร้อมเจรจากับรัสเซียซึ่งเป็นการเจรจาที่มีนัยยะสำคัญนั่นเองนะคะเพื่อหาทางออกสำหรับความขัดแย้งของสองประเทศค่ะประเด็นที่3คือการใช้นโยบายการเงินอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะและประเด็นที่4ก็คือ คาดการณ์ราคาน้ำมันโลกนะคะอาจจะไม่ได้พุ่งร้อนแรงเหมือนช่วงก่อนหน้านะคะก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เงินเฟ้อเนี่ยอาจจะไม่ได้ขึ้นอย่างร้อนแรงก่อนเหมือนก่อนหน้านั่นเองนะคะ4ปัจจัยหลักๆก็อาจจะทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยมีการฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีนะคะกลับมาที่ประเด็นเรื่องของราคาน้ำมันดิบนะคะต้องบอกว่าตอนนี้ยังอยู่เหนือ100เหรียญนะคะ100เหรียญต่อบาร์เรลนะคะแต่ประเด็นก็คือต้องบอกว่าปัจจัยที่สนับสนุนให้เกิดให้ราคาน้ำมันยังคงอยู่นะคะก็ต้องบอกว่าคาดการ supply ที่ตึงตัวหลังจากที่การมีการประกาศของ IEA นะคะประเด็นที่2ก็คือการผลิตน้ำมันของกลุ่ม OPEC Plus นะคะยังอยู่ในระดับต่ำในเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็ประเด็นสุดท้ายนะคะก็คือต้องบอกว่าการผลิตน้ำมันในสหรัฐค่อนข้างจำกัดนะคะหลังจาก Baker Hughes เปิดเผยว่าแท่นขุดเจาะของเขาเนี่ยลดลง3หลุมนะคะเหลือประมาณที่ 124 หลุมเท่านั้นนั่นเองนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะการเจรจาระหว่างสหรัฐและอิหร่านเนี่ยรวมถึง demand ในจีนยังคงเป็นความเสี่ยงเรื่องของแล้วก็ยังคงมีความเสี่ยงเรื่องการระบาดนะคะ จะเป็นปัจจัยเสี่ยงสำหรับราคาน้ำมันต่อไปนั่นเองนะคะ อีกประเด็นที่น่าจับตาก็คือ spread 2/10 นะคะ ซึ่งเป็น indicator ตัวหนึ่งที่บ่งชี้ว่าแนวอาจจะมีแนวโน้มของการเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยได้อีก 12 เดือนข้างหน้านะคะ ตอนนี้มันปรับตัวลดลงมาอยู่ที่ประมาณ 0.17% นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะต้องบอกว่าการปรับตัวลดลงของ spread 2/10 นะคะ ทั้งที่เฟดยังไม่ได้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยแบบแรงๆ หรือว่ายังไม่ได้มีการลดขนาดงบดุลเนี่ย มันทำให้ตลาดตีความว่าเฟดอาจจะไม่ได้สามารถขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็ได้นะคะ ในปีนี้อีก 6 ครั้งก็คือมันเยอะเกินไปนั่นเองนะคะ เพราะเศรษฐกิจเนี่ยมันกลับเข้าสู่ภาวะชะลอตัวแล้วเนี่ย ดังนั้นเนี่ยพอตลาดตีความแบบนี้เนี่ยหุ้นกลุ่ม growth นะคะก็เลยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างร้อนแรงนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยการที่ spread 2/10 มันปรับตัวลดลงมาหุ้นกลุ่ม cyclical ค่ะ หรือว่าหุ้นพวก finance energy พวกนี้ก็อาจจะเติบโตแต่ว่าเติบโตในอัตราที่ชะลอตัวลงนั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะณปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้เกิด inverted yield curve นะคะ ก็ต้องบอกว่า มันก็เลยลิงก์มาที่เรื่องของการสรุปภาวะตลาดหุ้นนะคะ จะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยพอตลาดตีความแบบนั้นเนี่ยหุ้นกลุ่ม tech แล้วก็ consumer discretionary ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างร้อนแรงนะคะ ในวันศุกร์ที่ผ่านมา ตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นจากการผ่อนคลายวิกฤตยูเครนนะคะ ส่วนตลาดหุ้นเอเชียต้องบอกว่าตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยได้รับการสนับสนุนจาก BOJ ที่แม้ว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยแต่ว่าก็จะเน้นการใช้ นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายเป็นพิเศษหรือ Ultra Loose Monetary Policy นั่นเองนะคะ หลังจากเงินเฟ้อยังอยู่ระดับต่ำที่ 2%นะคะ ส่วนตลาดหุ้นจีนก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นในขณะที่ตลาดฮ่องกงเนี่ยนักลงทุนเขา bet กันแล้วนะคะว่าฮ่องกงเนี่ยอันนี้ตอนนี้เข้าใกล้จุดต่ำสุดแล้วนะคะ ก็ปัจจัยที่น่าจับตาสำหรับในสัปดาห์หน้านะคะ ต้องบอกว่ารัฐบาลญี่ปุ่นนะคะเตรียมปลดล็อกข้อจำกัดนะคะ หลังจากผู้ติดเชื้อลดลงแล้วก็เร่งฉีดวัคซีนนั่นเองนะคะ ส่วน ในวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์นะคะ จะมีการประกาศผลประกอบการของหุ้นกลุ่ม tech จีนใหญ่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพินเตาเต่านะคะ Tencent China Mobile แล้วเมทวนแล้วก็ NIO นั่นเองนะคะ นอกจากนี้เนี่ยนักลงทุนยังคาดหวังว่าธนาคารกลางจีนอาจจะมีการปรับลด loan prime rate ลงในวันจันทร์นี้นั่นเองนะคะ ตามแผนกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนนะคะ ส่วนวันอังคารเนี่ยจะมีเรื่องของ ECB ก็คือประธาน ECB อาจจะมีการประกาศถึงแนวโน้มนโยบายการเงินเรื่องของในยูโรโซนนั่นเองนะคะ ส่วนวันพฤหัสค่ะ ก็จะเป็นการประกาศเรื่องของ manufacturing PMI และ service PMI ทั้งในเอเชียยุโรปและสหรัฐค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ